นี่พอเอาข้าวโพดลงก่อนนี่
อุ้มโลดอุ้มแล้วก็หิ้วลงมันบ่ได้หนักดอก
ยังลูก โอ้มันนะ
ตัวน่ะคือไปอยู่พุ่น
สิ้นเลยไปถิ่มเมียเขา
ของโตให้เขาไปจอดพูด
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสอง คนเด้อ หน่วยบักใหญ่บ่เฮ้ย
กับมันกับตัวใหญ่ตัวน้อย
ใส่อัน นั้นมาแล้วบ่นี่นะ แยกมาแล้วบ่ พูดไผพูดลาวบ่
มันมีอยู่สอบหนึ่งบ่ได้นับแต่สอบ
อ่ะก็แล้วเฮ็ดมาเบิดแล้วก็
แต่กี้ว่าสอบละ50บัดมีสอบหนึ่งบ่ได้นับ
แล้วใจเก็บอันเป็นโรค
มันก็นี่แหละซ้ำแถวนี้แหละ
นับได้ทำยังไง
มาก่อนมา
พอดีทำนี่บ่เอาลงมาลงมาแล้วก็เฮ็ดเคลียร์มันแล้ว
พอแล้ว
บ้านนี้ว่านับแล้วเบิดแล้ว
มันมีสองสอบนะมันบ่ได้นับ
เลยช่องความเราเก็บร้อยแล้วแล้วค่ะบ่ ค่อยนี้
ปาด
จ้อยว่า
ลมบักน้อยขึ้นไปโผไป
จ้อยอันเก็บแล้วนับเด้อมันผัดไว้ยินแล้วก็ว่าเออนับห้ามเก็บแล้ว
หาคอดแม่นบ่ข้าวโพดนี่
นับแดง
แต่ว่าลุงเจ้านับ
โอ้ยมันฮอดเด้สิได้ฮักบ่ฮอดแล้วก็สิได้
บ่ฮอด เอาของทางบอลแล้วใส่
คัน ว้ายโนเวย์แล้ว ของขับก่อน
แต่อันมันเพิ่มอยู่จากมันเพิ่มสักมากคัก ว่าอันแค่โอ้สักบาทอันนี้นะอันละสักบาท
อันละพันกีบ
อันละพันกีบ ตัวคนไปได้เอาตัวไปเอา เอาจากอันนี้เอาจากอันเอาหนึ่ง
ก็เอาสามอันเฮ้ยประมาณ5 บาท โอ้ยสินปานนี้ว่านับข้าวโพดอยู่พอ เจ้าละว่าเรียบร้อย
มาเฮ็ดใส่ถุงมาเลย
ที่อันนี้ทั้งหมดมันบ่
ผู้ลุงจะอันผู้อัน
เนาะปะ ก็สมบูรณ์นับมันตัวก่อนมันผัดยำมันได้แต่อันใหญ่เด้ผัดกินมานี่มาลูก
บ่แล้วก็เราผสมกันแบบว่าใส่อ่ะ
ผสมอยู่ ผสมอยู่ได้ซึ่งตะวัน
ตัวนี้50นี่
คักแน่
แล้วตัวนี้คุณจักอยู่แล้วจักมันสิชอบอี
นับ
อีแม่
อ่าน
ป้าเลยนะป้าหมู
อืม
อีแม่
ที่ไปเอาบะตอง
เอากินเลยได้
เออห้องอันก็เอาแล้วหัวพักน้อยแล้ว
28 30
ว่านับคักนี่ว่า
32 34
แต่เราก็มีนับนับมันเลยมีครบ
38 40 42 44 46 47
ฮะ
เย็นแล้วจกนั่นเขาก็เลยอัดมาใส่น้ำ
นับซิก็นับ
ป้านี่ครบ50
ตอนนั้นเราค่อยบ่หนู
เอาแม่กระสอบตัวนั้นมาใส่ช้างหมา
ต้นนี้บ่ต้นนี้มันไขมาบ่
ไปไปไป
มาทำมาใส่เอา
นับอยู่เชื่อโหลดนับขึ้น
บ่
หักซุ่มนี่เนี่ยนับคักบ่
จังหวะ
นับเบอร์หมดนั่นแหละ
เอ้ยนับไปบ่โลดโอ้จะได้
เอาชุดนี้ใส่มัน
เออให้มันนั่น ให้มันเต็มก่อน ครบ
เอาไว้เอาออกป่ะนี่
แยกออก
นี่มาสินะ
บอกแล้วใจว่าแถมแม่ได้ค่ะว่าแถมแต่จังหวะแถมคนหรือยังมันของให้เขาเหรอ คนให้เขาเลยเขา
ว่า
นับไปนับมาลงนับไปนับมาลง
ตัวนี้คืออยู่
หามันพ่อของข้าเจ้านี่นะของเฮามันบ่เป็นหยังดอก
เลย
ตัวนี้50เอาสอบละ50
บ่ได้มีเศษแล้วบ่
เนอะ
หัวเขาแทนเลย
บ่ อันมีเขาเจ้าสั่ง
โอ้ราคานี้บ่ได้แพงแล้วเพราะว่า
เฮ้อมีเขาเจ้าสั่งเขาเจ้าอยากได้หั่นเด้
ภาคละ5 บาทเด้ เขาเจ้าก็เอาไป200 200
อยู่ไส เขาเจ้าอยู่ดอนบ่
ทำไม
ชาวบ้านนั่นแหละ
อืม
เทอย่างเดียวเนาะป้าเนาะ
ที่ 200 200ปลาย
แล้วก็นับใส่
ชาวบ้านนะ แต่มาสลีนะมันนี่ก็เลยก็ไปเอาลายหนีลายมาบ้าน
เมื่อเราเลย
อืม
เออ
ก็จะลงไปเอาหญ้าอีก
มันก็หน่วยใหญ่เนาะ
ยังเหลือ
ง่ายเลย
แต่ก็ จักสิหวานหรือบ่หวานบ่ป้าหวานบ่
หวานกินแล้วจี้กินแล้ว
วานได้สาอันกินเนาะ
เออ
เนาะของมัน
จี้กินแล้ว
ยังหลายบ่
มาสลี ก็มีได้มาทำละสินแล้วเหลือเอาอยู่
นี่ละ
เบิดแล้วบ่
ก็มีได้หมดแต่มันก็มีได้ยาสับมันเด้
มันก็
ก็ค่อยเลอเอา
3 4 6 8 10 2
อืม
ยังไม่กินหอดเท่าตั้งแต่เช้า
คือว่าไปหากินก่อนซะ
เอาได้ใจแกงหน่อไม้ก็ใจแกงหน่อไม้อยู่
8
แต่ว่าข้าว
อืม
9
กินมาสลีให้ลุงเจ้าจี
น้อยห้องเจ้านี่ก็พอดีได้ต้มลงไปขายสมโพธิผักมาเลย <laughs> นั่นละนี่อันนี้ป้าเอาขายนี่นี่
บอกอันเดียว แต่อย่างลายอยู่ได้แต่มันก็นอนก็แล่น
อืม
กูก็กลับไปเอามาขบเขา
8 50
ตอนบ่ครบก็จะเฮาหำนี่นะใส่
ป้าก็50บ่นะ
เออยกขึ้นมาเลย
โอ้50โคตรหัวคือ
เออมันบ่ครบก็จกเอาหำใส่
เออคันบ่ครบ
ให้มันครบเมื่อแล้วป้า
เออมาใหม่อีก
เพื่อจะลงเอาอยู่คลองเบ้ยเหือตายกลางโลงแต่ว่าไปเฮ็ดจังได
เนี่ย เมื่ออยู่คอนี่นะไปสิหูน้ำมันเลย
น้ำมันเบิด
อ๋อน้ำมันยังเอาลงไปเต็มถัง
หมวกก็บ่ใส่อายุกันได
โอ้พ่อแม่
โอ้ย
เอาไปหัวกลางกองกับเหือตาย โอ้ย
สามสอบแล้วบ่เฮ้ยไปสามแล้วบ่
ใส่รถเราได้บา
ต้นนั้น ห้องป้าผ้าน่ะแยกออกเด้อต้น
สลับกันเลย นับใส่แล้ว สลับมาไงนับใส่เลย
เออ ถอกออกหมดนะเฮ้ย สลับใจน่ะ
ของอัน
ของอัน
ป้าน้อยนะ
ของป้าน้อย200หมาก
200มาร์คเพราะว่า1,000
มันการผสมประสานกันเด้อคุณพี่เด้อ
แม่
คุณป้าคุณพี่ทั้งสองคนเพราะว่า
มันธรรมชาติเนาะบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
ข้าวโพดอยู่ดอนหั้นนะอยู่กลางคลองพี่
อยู่อัน อยู่เกาะซะเพิ่นอาจสิบ่ฮู้จักดอนอยู่เกาะ
มันก็สิ แม่นแม่น อันทางไทยว่า อันดอนคืออะไรเกาะพี่น้องอยู่ในเกาะ
อยู่กลางเกาะ
มันก็โพดเฮาบ่ได้ใส่พุ่นใส่พุ้ยเนาะมันก็ประมาณนี้เนาะ
ปลูกเอง
หมากใหญ่หมากน้อยเด้อคุณพี่เด้อคุณพี่ทั้งสองเนาะต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆ
มันก็ สลับ ขอบคุณขอบคุณเด้อคุณพี่ป้าทางฟินแลนด์นะครับป้าน้อยทางไต้หวันเนาะ
คุณละลายแล้วจ้าพี่ทั้งสองทาน
เพิ่น สนับสนุน
กับผสมประสานกันเนาะเพราะว่าหน่วยน้อยหน่วยใหญ่คุณพี่เอ้ย
เพิ่น แม่น ย่าน้องกรเพิ่นไปปลูกไว้อยู่กับเกาะ
เพราะว่า เกาะเนาะเอิ้นเกาะ
แม่น้ำโขง แต่บ้านเฮาเอิ้นดอน
ขอบคุณพี่ทั้งสอง
เกาะแล้วก็ทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะอยู่ดีมีแฮงเด้
อัน แม่นขอบ
อ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
ใจสุข ขอบใจ FC สุขุสุคนนั่นแหละที่ติดตามพูดไอ้ก้อนพี่ห้องปากลาลูก
โคตร
พี่อันนั้นห้องป้าเด้อลูกเด้อ ห้องป้าละ
มัดเนาะป้าช่วงนี้
ผสมกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะมันนั่น นี่พี่น้องข้าวโพดเนาะ เฮ้ย
ตัวนี้เนาะ
ซ้อมออกคักแน่วะนี่ บ่ชิน ซื้อบ่ <laughs> นี่แหละว่าซั่นกูสิซื้อกูสิเรียกเมียนขายว่าซั่น อย่าไปเฮ็ดน้องนะลูกบ่ไปเฮ็ดน้อง
อันนี้ห้องก็ได้ละ50 200แล้วห้องเงินป้าน้อยนะ
เออไปน้องปันผ้าบ่
ยังเหลือในหันยังเหลือคนละ50แล้ว
ฮะ เดี๋ยวเขาละหาสิมาร์กบัดนี้
น้องไผ่
ห้องป้าน้อยกับห้องป้าผ่าน
เออ
ห้องอันป้าน้อยตัวนั้นให้ก็ได้150เฮ้ย
50
ห้องป้าผ่านให้ก็ได้50
มึงเด้อมึงเด้อ
ละละละ ได้ยินเด้อ
อย่าเพิ่ง
ไอ้โลด สามพอดีเป็นหาสอบหกสอบเนาะโอ้ยชินคอยก็แล้วอัน สอบเต็มสอบเต็มเนาะว่าผัวหวานและหกสอบซะ
โอ้ยสอบเต็มอยู่เลย
บ่ได้พออย่างละครึ่ง
สอบละครึ่งก็ยัง
สอบละครึ่ง
สอบเต็มมันก็มาบ่ได้เด้อ
งัวเฮาก็เอาปล่อยงัวอะไรมานี่
แต่มันก็ยังหลาย จะหน่อยสิเป็น
เจ้าหน่อยอยากมาคุยกินน้ำ
มีบ่แห้งบ่ได้เด้อนั่น
เก็บยังมาใกล้ๆแม่นะลูก ยังมาใกล้แม่นะ
เก็บให้ออนลูกเก็บให้แม่ออนเลยเนาะ
ยังมายังมา
ใช้กระสอบมาใส่ได้เฮ้ย
เดี๋ยวบ่ได้จังซี่
เออเอาใส่นั่นตัวนี้
เออให้ป้านับก่อน
จักอะไรล่ะ
คนนับก็ลงพี่น้องคนละ50
เอาไหมไหม มันบอกว่ามันใหญ่แน่อยู่มันลืม
<laughs>
ใจแน่ล่ะ
ใจเนี่ยมันอยากใจน้ำ
นี่ล่ะมาใส่พี่
ก็เลยลืมหากระสอบนั้นใหม่แม่
บ่ใส่บ่ได้เด้อสิบ่
มันก็โพดอัน
เออบ่มาใส่ลูก
หญ้า กระปะเพิ่น กระโพดบ่ได้มันเด้ซะเฮ้ย
บ่มีบ่ได้ปลูก
มาคุงเด้
บ่มีบ่ปลูก
โอ้ปลูกเอาแต่กระโพดนี่
ปลูกแต่ข้าวโพดกับมันที่ปลูกขาย
มันก็งามบ่
บ่ได้ไปเบิ่งซ้ำมันอยู่คนละหม้องเก็บข้าวโพดแล้วก็มา
สอง
ปาดสินแพ้วมันไล่เป็ด
12 14
ปุ่นไล่ไก่ ไปส่งบ้านยายเงิง 200 หมาก
ใช้กระสอบเปล่าไหมดูฮัม
ผู้นับกับพี่น้อง พอนับให้มันได้สำคัญเบิดเนาะ200 เออบ่ได้บ่ซ้ำแล้วห้องป้าฟาด 100 ห้องพี่น้อย
มาพอมัดพอมัด
200 หน่วย <coughs> เอาในไซส์นะ
ให้เอ้ยโลดดู เอาเข้าไว้แล้วบ่
เดี๋ยวไปนั่งก่อนนี่เขาไปนั่งนี่เลยสีถ่ายรูป ให้นี่เฮ้ย
แต่กี้ข้าวโพดเต็มอยู่บ่ถ่าย
บ่เอาตัวในกระสอบนี่มันจังลายละเรียกมาละ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนั่งลง มานั่งลง
อ่ะขอบคุณ เดี๋ยวมา5 4 2 3 1ตีกันนะพี่น้อง
นอนแล้วนี่
นอนน้อยเดียวหนึ่งแม่มาปอกหน่อไม้ก็ได้หูเมื่อ ห้อง ป้าฟ้านี่สองสอบเนาะ ห้อง ป้าน้อย สี่ พอคันใส่เต็มกันนักเนาะ
นะ
คันใส่เต็มกันนักเลย ดี ไปละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ยัง
พอดี
พอดีปะ พอดีแอบเลยพี่น้องอะไรห้องเงิน จากบังกรคันบ่พอก็สิเอาห้องบังกรตื้มมา พอดีเนาะ ไปละพี่น้องขอบคุญขอบคุณสุขุสุขคนเนาะที่
ขอบคุณทุกทุกท่านเด้อทั้ง
ขอบคุณอะไรเด้อจ้า
ผู้ใหญ่ใจดีทุกทั้งสองท่านเนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงสบายดี